สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หัวฉีดน้ำแบบนี้นะ ผมเคยซื้อมาแล้วรอบนึงอะ แต่ว่า คราวที่แล้วมันเป็นพลาสติกครับ แต่ตัวนี้ body มันเป็นเหล็กผสมพลาสติกนะ ก็ทนกว่าเดิมแหละ แล้วก็ไม่รั่วตรงคอด้วย คือซื้อมานี่ทั้งเซ็ตแถมทั้งเซ็ตเลย แล้วก็เอามาต่อกับท่อสีฟ้า4หุ่นนะ ผมแนะนำแบบนี้นะ ท่อ4หุ่นเพราะว่า เวลาพับงออย่างนี้นะ มันก็จะมีสปริงใช่ไหม มันก็จะไม่หัก แต่ถ้าเป็นท่อสีเขียวแบบเนี้ยนี่ แบบเนี้ย อันนี้รั่วเลย หักปุ๊บรั่วปั๊บ มันมีรอยแตกอะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้ไปซื้อสีฟ้าแบบนี้มากกว่านะ ราคาแพงกว่ากันนิดหน่อย คือที่ผมไปซื้อมาเนี่ยเหตุผลก็คือ ต้องการใช้หัวที่มันเป็นหัวมิสแบบเนี้ยเป็นหัวหมอกพ่นหมอก แบบนี้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวก่อน มันสะท้อนแสง หัวแบบนี้ เพราะว่า ผมต้องการเอามาดูแลต้นอ่อน มากๆ ของต้นอ่อนลักษณะนี้นะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ล้ม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเอามาใช้กับ ผมจะใช้ ไอ้ตัวเนี้ย มาทำไอ้ตัวฐานเนี่ยนะ นี่นะ เอามาทำเป็น ที่เพาะต้นอ่อนทานตะวันครับ จะเอามากิน เพราะว่า คราวที่แล้วนี่ผมเอาน้องผมเอามาให้กินนะ ผมก็ไม่เคยกิน แล้วก็ซอยใส่กับแครอท แล้วก็ ทำเป็นสลัด เป็นน้ำมันงาญี่ปุ่น ซื้อน้ำมันงาญี่ปุ่นมากิน เป็น น้ำมันสลัด น้ำมันงาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ยอร่อยมากเลย ผมก็เลยติดใจ คราวที่แล้วนี่เพาะ ต้นอ่อนผักบุ้งไปนะ แต่ว่ามันก็ทำได้เมนูได้น้อยเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบด้วย ก็เลยคิดว่าจะหา ถาดเพาะต้นอ่อนทานตะวันมาเพาะกินดูครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์พวกไมโครกรีนมาแล้ว แล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็ใช้แค่ดินถุงธรรมดานี่แหละ แล้วก็ถาดสัก 2-3 ใบ กะซื้อมาสัก10ใบ เขาบอกว่า ก็1ขีดนะ ต่อ1ถาดสีดำนั่นแหละ จะลองถาดสีดำดู คราวที่แล้วผมใช้ตะกร้ามันก็โอเคอยู่นะ แต่อยากลองอย่างอื่นดูบ้างครับ สวัสดีครับ